สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างผมตาเดียวนะครับ จะพาทุกท่านเนี่ยไปพบช่างทำผมคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ดังมากเลยนะฮะในสาย barber นะครับ นี้เราก็วิ่งถนนตัดใหม่อ่อนนุชนะฮะ กำลังเดินทางไป เราจะเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้านี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่สถาบัน Hair Deep Modify นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ที่สำคัญเลยผมบอกเลยครับ ช่างคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ดีกรีอาจารย์โมนะครับ ที่เรารู้จักกันในนามช่างตัดผมชายอีกหนึ่งท่านนะฮะฝีไม้ลายมือเนี่ยชัดเจนเลยและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์เป็นรองประธานสวชด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับอาจารย์ข้างในกันครับ ตอนนี้อาจารย์โม ไปเซอร์ไพรส์เลย นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเซอร์ไพรส์อาจารย์พร้อมกัน มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ 027178278 ก็สามารถจองคิวได้นะครับ หยุดทุกวันพุธนะฮะ ฟรี Wi-Fi เดี๋ยวเข้าไปเจออาจารย์กันครับ สวัสดีครับอาจารย์โมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ขอถ่ายด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาเองเลยนะครับผม
เดี๋ยวอาจารย์รบกวนติดปกเสื้อด้วยครับ
ครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม ตำแหน่งสักนิดได้ไหมอาจารย์ในตำแหน่งของสวชฮะ
ตำแหน่ง ผมเป็นรองประธานฝ่ายวิชาการครับผมนะครับแล้วก็
โอเค
จะทำในเรื่องต่างๆนะครับในเรื่องของการประสานงานในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็อยากให้ช่างผมนะครับที่เก่งเรื่องหวีงานหวีเลยนะครับไปงานนี้นะครับไปประลองฝีมือกันไปแข่งกันแล้วไปสร้างความเป็นช่างผมคนไทยนะงานนั้นด้วยนะครับโอ้โหเรียวไทม์มากเนี่ยผมกำลังตัดผมลูกค้าอยู่
ได้เลยครับ ครับ
<laughs> โอเคนะครับ
ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ตัดก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเนาะ
ครับผม ได้ครับได้ครับโอ้โห
โอเคเดี๋ยวผม
บุกรัดกระชั้นชิดเลยนะอาจารย์
<laughs> บุกเดี่ยวเลยครับขอโทษครับ
โอ้โหครับได้ครับได้ครับ
ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ไปดูในส่วนของสตูดิโอของ Hair Modify กันนะฮะ แต่ตอนนี้สตูดิโอที่สอนเนี่ยครับปิดแล้ว แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะไหนๆมาแล้ว ขอเข้าไปดูหน่อยครับ โอเค test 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 ครับ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วอาจารย์โม
ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็พบกับอาจารย์โมช่วงที่2นะ
ใช่เลย
วันนี้ อาจารย์นะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์รักเดียวนะครับวันนี้อาจารย์รักเดียวก็เป็นคณะกรรมการรองส่ง
ครับ
มาตรฐานนะครับอาชีวะมาตรฐานระดับประเทศไทยเราง่ายๆนะแต่ว่ารับรองโดยอาชีวะนะครับอาชีวะนะครับวันนี้นะครับอาจารย์โมนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะช่างผมที่ดูอยู่นะครับมาแข่งขันในรายการนี้กันเยอะๆนะครับรายการนี้เราส่งเสริมความเป็นไทยส่งเสริมอัตลักษณ์ของช่างผมไทยรายการนี้ทำมาเพื่อช่างหวีโดยเฉพาะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือความเป็นไทยนะครับดังนั้นอาชีวะ ทุกอาชีวะส่วนใหญ่หรือศูนย์ฝึกอาชีพส่วนใหญ่เราจะค่อนข้างสอนเรื่องของหวีนะครับนี่คือความเป็นไทยเพราะฉะนั้นเราก็เลยสนับสนุนนะครับช่างผมคนไทยนะมาแข่งขันว่าใครจะเป็นหนึ่งในช่างหวีประเทศไทยใครจะชนะงานนี้ใครจะเป็นเทพหวีงานนี้ในรายการนี้นะ มีเสื้อจากสวช.สวยงามมากๆโลโก้สวยงามมากแปะเสื้อ
เอาละสุดท้ายนี้นะอาจารย์นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานดีกว่า
ครับ เจอกันที่งานนะครับ
นะครับวันที่ 9 Thai Barber Championship
ครับ ครับผม
ก็วันนี้ผมนะครับช่างผมตาเดียวแล้วก็อาจารย์โม
ครับอาจารย์สันติบุญมาเลิศนะครับสถาบัน
จาก
Hair Modify Studio
ครับผมวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งานนี้ต้องไม่พลาด งานเพื่อช่างผมไทยเพราะนั้นเกิดคุณเป็นแนว modern คุณเป็นแนวฟรีสไตล์คุณเป็นแนวโอสคูลแล้ววันนี้คุณถามตัวเองว่าคุณทำในแนวมาตรฐานประเทศไทยได้ไหมคุณทำอะไรก็ได้ทั้งหมดได้หมดแต่คุณถามว่าคุณเป็นช่างทำผมไทยคุณทำแบบไทยๆได้ไหมงานนี้ท้าทายนะ
หน้าเนี่ยผมจะมาขออาจารย์ให้ช่วยถ่ายทรงผมสักหนึ่งทรงให้เป็นทางการนิดนึงวันนี้ผมบุกมาไงอาจารย์อาจจะไม่ทันตั้งตัวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรานัดกันก่อนแล้วก็ตัดให้ดูสักทรงหนึ่ง
ยินดีครับ ครับ ได้ครับ ครับผม
สไตล์ที่เป็นของอาจารย์
ครับผมนะครับ
นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าเป็นสไตล์ของ Hair Modify Studio
ครับผมทรง
นะครับ
วินเทจคลิป
ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องทำผมนะฮะ ยังไงสวัสดีครับ